พี่ไปเบิ่งทางนี้ พี่แบะน้อยนะลูก พี่มาทำที่อย่างไปทางนั้นบอกป้าไป ไปซะ <coughs> ไปยัง นี่ไปเบิ่งแบะน้อยทางนี้มันไปแล้วไปไหม มันไปเลย สบายดีป้าลุง พักเบิ่งพักชมน้องก้อนนี่เด้อ แม่น้อย พี่พี่พี่เอาได้ไหมปืนนะ ปืนไปยิงมัน พี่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  พี่ไปทางนี้ ยิงมันเลย ติ้ว ยิงมันเลย ยิงมันอืม ยิงมันลูก ติ้ว ไปมัน ไปไว้เนี่ยมันไปเลยนะ มันแล่นนะ ไปยิงมันลูก ยืนอยู่ก็สิไป ถือเอาปืนนี่ ไก่สิเอานะเห็นอยู่นะไก่สิตอดปืนเจ้า ถือเอาไหมลูก นะ มันบอกเอาปืนได้มันอยากเอาไม้บ้าน บอกว่าไก่สิเอากับซุน ไก่สิตอดก็บอกเอา อยู่บ่ว่าสดา อย่าไปใกล้ต่อได้ลมใส่ต่อนะ น้ำน้ำบอกเอา มามามา ออกมาแมวจะโลอยู่นั่นนะ ชนมันด้วยเหรอสุ ก่อนมันว่าเนี่ยกว่าซะ ชนมันเลยสุ บ่ปีบ่ปี แหมมองมาอย่าปี มามามา น้อย อย่าไปใกล้ไพ่ร้ายนั่นไพ่แต่แต่เนี่ยได้ยินอยู่ อย่างตามทางนี่ หยัง ขี้โบ้บ่ ขี้โบ้บ่ อืมไปเอาอยู่ในสวนพุ่นลูก ไปอยู่ในสวนพุ่นไป อย่าแล่นมันสิตีลังกาล้มนะ บ่ไปได้ตอนนี้ไผแต่แต่พูนในสวนใหญ่พุ่น มา สวนใหญ่ เครื่องละเฮ้ย ทหารสีขาวเลยนี่ ประตูมันก็ไขเป็น สอบ นี่ไหมนี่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  นั่นนั่นไปเอานั่น ไม้ยาวๆ ผู้เขาไปทางเป็ดไป เขาไปทางเป็ด พี่เป็ดอยู่พี่ ทางมันโลด ทางเป็ดหน่อยเด้อ เลย ออกลายอยู่เลย
สบายดีท่านผู้ชม
โอ้ โอ้มีเพาะมีแผะนี่ใช่ นี่มาเบิ่งเป็ดพี่ลูก นั่นนั่นนั่น มา พี่ไปเบิ่งเป็ดหน่อย แน่ละพ่อ บ่ต้องหดบ่ต้องหดไปปิดไปปิด ชิ้นเหยียบเลย ชิ้น อย่าเข้าไปมันเปื้อนแอะนะ โอ้มันก็บ่ได้พัง อืมเป็นอะไรแท
น้ำมันคือมืดลูกคอยยังหด้พน้ำมืด ลูกคอยยังหดพน้ำมืด ยางลูกยางยางยาง เวลาสิเปิดหดบ่ มาพอไปเปิดเห็นไหม
พี่ฮดต้นมะม่วงต้นนี้ลูก นี่ฮดต้นนี้ลูก อู้ใจมันใจคัก
เอาหดหด
เห็นมวนลูกเห็นมวนเอายับเขา มันนั่นน่ะพอพูดใจยัง
มันทับเบิ้งพอเห็นหอยเด้มันมาเลย เอาฮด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 
โอ้ยใจบักผึ่ง
คนมันเนาะ พอไปฮดไปง้อปล่อยไฟบ่
เนี่ยมาดู
คนมัน
จักหน่อยก่อนเลย
นะ
จักหน่อยจังไปประทันหอดเจ็ดโมง
โอ้ยอย่างงัวเขาชน
ให้มันขี่มันตดนี่
โอ้เก่ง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  เก่งเก่งเก่ง
<coughs> หมอไปปลูกปลูกลุงอีกได้จะ
อ้าว
ตีหน้าตา
โดยโดยฮดฮดฮด
ปลูกต้นมีน้ำ
โอ้ยให้มันเต็มก่อนให้มันเต็มก่อน
โอ้มันก็จะโพดน้ำตายสักกะเดะ
มันบ่พูดดอกมันบ่เป็นต้นไม้น้อย
มองไผ โอ้โก้ยไผปลูก เท่นปลูก ลุงเท่นบ่ ลุงเท่นนั่นคือประเทศบ่บ่แม่นนะ พูนประเทศน่ะปลูกหัวเชียงไข่บ่ มองได้มองห้ามไปปลูกหัวเชียงไข่กับประเทศน่ะ
อ้าวหลายไปใช้ พาไปเบิ่งหัวสิงไข่
อยู่ไสลูก อยู่ไสมองมองห้ามไปปลูกกับประเทศน่ะใช้พาปลาลุงมาเบิ่งดู
เออพอสิฮดถ่าไปโลดหลายอย่างไป อ่าไปไป
ไปพาไปเบิ่งเนี่ยเพาะ
ไปยัง
ปอจับปอจับอ้าว
เอาไปฮดบ่เอาไปฮดบ่ โอ้มันได้จีมันหอดอยู่บ่นะ
โอ้จังได๋
ไปมามามา มามามา
ดึงเพาะ ยังบักยาว ดึงไป
มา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  มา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 
ดึงไป ดึงไป ฮอดแล้ว
ฮดมาฮด
ใช้มองได้มังฮะมาปลูกนะมองนี่บ่ลูก มาฮะ มองนี้ นี่บ่มังฮะมาปลูกนะ
อันนี้ลามาปลูกกับประเทศนะ
ปลูกกับไผ่ ปลูกกระเต้น ก็บ่ใส่ปุ่นแหน่ปลูกกันเลย ฮะ ไอ้ยิ้มมันหวานดู
ฮดต้นไม้ฮดต้นไม้วันนี้
อ้าวมันสิตายดิกน้ำแล้วใส่ตัวใหม่ลูก
พี่พี่ใช้ต้นน้ำเพาะนี่
ยับไปอีกมาทำกัน
อืม
ยับพอยับโอ้ลูกข่อย ล้มใส่น้ำพี่หมอบ
ลุกลุกให้มันได้ ไหนมันบ่มีไง พอพอมาหดตัวพี่วันนี้
หดสบายลูก
มันบ่มีอันหดแน่นะมันนี่
เพิ่นปลูกกับเทนเพิ่นว่า เห็นปะ
พุ่นหดตัวพุ่นลูกหดตัวพุ่น หดตัวนะ เออ
เฮ้ย เจ็บยังกินไวฮะ
พยายามตาย
เดี๋ยวเขาจะให้ใส่
โอ้ยปีหน้าจังใช่มันใหญ่
มันบ่พอน้ำแต่นี่เขาเรียกเบิ่ง มันหอมบ่สุ่มบ่ซึมนะ จักปีมันได้กินนี่เนาะ
ไปไปไป พอแล้วไปไปหดกกม่วงไป
หัวกล้องม่วงต่อปะดุกปะ
มาพอถือให้
พี่ ขาตั้งกล้องอันหนึ่งก็อยู่พี่ ป้าดอกมังบัวพะนะ มันขึ้นมาลอย สายแน่นเพิ่นกอง ฮะ
ดู
เห็นพ่อแล้วบ่ หืมเอาอีก
พอบ่ปิดบ่น้ำบ่ อีก ปิดนะพอว่า
ไปปล่อยอันบ่ ไปปล่อยอันบ่ปะ
ปล่อยโบบ่ไปปล่อยโบบ่
ไปห้ากุดเขียด น้องประดำมันแห้งเลย ไปเยี่ยมมันนะ
อืมเห็นเขียดสองสามตัว
บ่มีเขียดบ่ ไปห้ามลงหากุดเขียดปะ
อืม
ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์
สบายดี
กดติดตามฝากเบิ่งฝากชมน้องก้อนนี่ด้วยป้าลุงป้าดุน บายบายลูก บายบายป้าลุงกัน
บ๊ายบายเร็วๆ
จุย ปิดน้ำเฮ้ยมันบายบาย บายบายซะ
บ๊ายบายก่อนจ้ะ บ๊ายบายป้าลุงก่อน
<coughs> ปิดน้ำปิดน้ำ บายบายเร็วๆซะ จุ๊บจุ๊บ